เราเห็น POS เป็นแค่เครื่องบันทึกรายได้หรือเปล่า Super POS มีหลายฟีเจอร์ที่ผมว่าน่าสนใจนะ ส่วนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการจัดการพนักงานที่อาจจะไม่ค่อยมี POS ไหนให้ความสำคัญมากนัก หรือยังไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่มาตอบโจทย์ แต่ว่าเขาคงมีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารมาทำให้เวลาเขาจะจัดการพนักงานเนี่ยช่วยร้านอาหารในการจัดการมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกะการทำ OT การจัดการเบรกขาดลามาสายอะไรพวกนี้ ผมว่านี่คือฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าชอบที่สุด ถ้าจะถามว่า Super POS มีประโยชน์กับเจ้าของร้านได้ยังไง ก็ต้องกลับไปถามเจ้าของร้านว่าเราเห็น POS เป็นแค่เครื่องบันทึกรายได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าของร้านส่วนใหญ่เห็น POS เป็นแค่อุปกรณ์บันทึกรายได้ Super POS ก็คงไม่ได้มีประโยชน์กับเจ้าของร้านอาหาร มันก็คงเหมือนกับ POS เจ้าอื่น แต่ถ้าเจ้าของร้านอาหารคิดว่าเราสามารถใช้ POS เพื่อบริหารจัดการร้านในการลดต้นทุนและเพิ่มยอดขาย แล้วก็สามารถ track ทุกอย่างอย่างละเอียดได้ ผมว่า Super POS ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น Super POS มันเป็นแค่อุปกรณ์ครับ ถ้าคนทำธุรกิจหรือเจ้าของร้านไม่มีความรู้เรื่องการใช้งานอุปกรณ์นั้น หรือไม่มีความรู้ในเรื่องการจัดการร้านอาหารพื้นฐาน อุปกรณ์ที่ดีโปรแกรมที่ดีก็คงไม่มีประโยชน์ ถ้าให้ปรับปรุงก็คงปรับให้มันซับซ้อนน้อยกว่านี้แหละ คนใช้งาน POS มักจะไม่ใช่เจ้าของร้าน จะเป็นพนักงานที่อาจจะไม่เคยได้มีความรู้เรื่องการทำอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ ถ้าเรายังอยากให้เขาบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด Super POS อาจจะต้องมีทีม training โดยเฉพาะ หรืออาจจะมี service บางอย่าง เพื่อรับลงระบบพื้นฐานของร้านอาหารนั้นๆ ลงไปใน POS อันนี้ก็จะช่วยการทำงานของร้านไปได้ง่าย แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ ผมว่า Super POS มันเริ่มมาจากคนที่มี pain point จากการใช้ POS เขาก็พยายามจะคิดอะไรที่ตอบโจทย์ pain point ออกมาแหละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก POS ในตลาดเทียบกับเจ้าเก่าๆที่มีผมว่าก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ